วันนี้นามีโอกาสได้มาสักการะไหว้พระพุทธสิหิงค์หรือพระสิงห์นะคะ อันนี้ว่าพระในพระวิหารลายคำโบราณสถาน สร้างเมื่อ สองพัน พุทธศักราชเจ็ดร้อย อยากบอกว่า สวยมาก ดูการแกะสลักนะคะ อันนี้คือบ้านประตูทางเข้า สวยมากจริงๆ สวยมาก โอ้โห สวยมากจริงๆ โอ้
ไปยัง
สวยค่ะ สวยมาก อันนี้ด้านในนะคะ โอ้
ผมว่าองค์ท่านไม่อยู่
อ๋อ องค์ท่านไป
ไปส่งน้ำ
ไปส่งน้ำ อ๋อ ถึง ถึงเปิด ถึงเปิดพระอุโบสถหลังนี้
เพราะน่าจะเป็นองค์อยู่ที่เมื่อกี้อ่ะอยู่ตรงตรงด้านนอกนะ
ที่ในรถ ใช่ เพราะปกติจะไม่ค่อยเปิดพระวิหารตรงนี้นะคะ ในพระวิหารนี่สวยจริงๆ ดูนะคะ สวยจริงๆ อันนี้ในพระวิหารพระสิงห์นะคะ องค์พระ คือ อยู่ที่รถ ให้ทุกคนส่งน้ำพระค่ะ โอ้ นี่สวยจังเลยอ่ะ อ๋อ ทางนี้ทางลงไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ทางเป็น น่าเรียกไม่ถูก สวยมาก ข้างในนี้เป็นเรื่องราวนะ แต่น่าจะดู ตรงนี้นิดนึง โอ้โห ภาพเก่ามาก เป็นเรื่องราวนะ เหมือนเป็นเรื่องราวนะคะ สวยมาก ตรงด้านฝาผนังเนี่ยค่ะ จะเป็นเรื่องราวทั้งหมดนะคะ สวยมาก อันนี้หน้าบานประตูนะคะ สวยมากค่ะ ของโบราณล้ำค่านะคะ โบราณสถานที่ล้ำค่านะคะ ของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ โอ้ แกะได้สวยนะคะ โบราณ นะคะ อันนี้ เนี่ยนะคะ พระสิงห์ค่ะ วัด